แต่มันหล่น
ตรงนี้ต้องใส่ได้เต็มคักๆถ้าเต็มคักก็ใส่ได้อยู่
เออ หรือใส่ได้บางครั้งมันก็ดับ แต่ว่ามันบ่เบิดเดะแต่มันดับเฉยๆ
เอาแบบมีมาดไฟเด้อบัดนี้คือไม่
อืม
มันเบิดอายุไขเอาแบบมีมาดไฟจัง ได้เบิ่งง่าย
สวัสดีค่ะคุณบุญมีค่ะป้าหน่อยหัวใจพลังบวกค่ะ เอาสัมผัส FC ได้เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
<chuckles> เอาพี่กล่องทำงานทำงานเร็ว
มันลงบ่ได้มันหนึ่งหันว่ามันไม่ไฟตรงซาดให้มันเข้าตรงลง
เออหมุน ของหนูหลุดว่าหันเด้เน็ตหลุด แมวไรลัดพี่หน่อยสวัสดีค่ะ หัวใจแดงๆ FC มาเดินมาหาเลยครับอืม สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม <laughs> ป้าหน่อยแม่อุไรรัตน์สวัสดีค่ะพี่บุญมี อ้าวอ้าวอ้าวสักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
ครับเห็นเป้าครับเห็นเป้า
อ๋อ อ๋ออ้าวมีตังมีตังพระเอกจะจัดมีตังแล้วนะเออ
ไม่รับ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 
พี่อุสาสวัสดีค่ะแมวอุไรรัตน์จ้าอืม พระเอกขี้แกล้งอ่ะ พระเอกขี้แกล้งอ่ะ
เราไปเองนะ
มีตัง พระเอกหิวน้ำไหมน้องก้อย
แม่ดู
ไม่ใช่เพิ่งกินเหรอพระเอกกินน้ำไหม เอกกินน้ำไหม หลบเร็วหลับตาพระเอกจะโยนแล้ว พระเอกอย่าแกล้งหลานนะไม่เอา แกล้งพี่กองนู่นเออ
เอาละครับ
<laughs> เอาน้ำหรือเปล่า พี่บุญมีสวัสดีค่ะทรายเสกพ่อมาอีกแล้วจ้า เขาหนีแล้วพ่อเอกเอ้ย เขาหนีแล้ว ไม่เดินมาที่ก๊อกอ่ะ
ล็อกแน่นหน่อย
หิวน่าจะเดินมาที่ก๊อก
ล็อกแน่นหน่อยครับ
หิวน้ำไหม เอาน้ำไหม เอาน้ำหรือเปล่า เอาไหม เอาไหม เออ <laughs> พ่อเอกเสกทรายแล้วหัวใจพลังบวกเออตามพี่กล่องตามพี่กล่อง <laughs> ตามพี่กล่องนะตามพี่กล่องนะ
แม่นๆนะพ่ออย่าเอาแม่นๆนะไม่แม่นไม่เอา
เอาน้ำละ พ่อเอกเอาน้ำละ พ่อเอกทำเมีย
พ่อเอก โอ้พ่อเอกกวักเอาน้ำแล้วโอ้ขอทรายให้พี่หน่อย ไปเอกก่อนไปนอนเออ <laughs> ขอทรายพี่หน่อย ก่อนไปนอนใช่ไหมโอ้ยได้ตั้งหลายยกแล้ว <laughs>
ต้องกินอาหารหรอ ต้องกินอาหารไง
ลอง ชั่วโมงกว่าแล้ว
แม่
พ่อบอกเอามาเลยพ่อหิวเดี๋ยวให้พี่กล่องไปให้
แม่ แม่จ๋า แม่จ๋า
ดู ใจเย็นครับมาเดินเดินเอามาแล้วเดินเดินเดินมากินน้ำมากินน้ำนะ พี่กล่องก็ลีลาเนี่ยกล้ากลัวกลัวเก่งๆอยู่เนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์ส่งมาทางกล้องนี่ละ <laughs> เอางั้นเลยเหรอพี่ปี3 รอบแล้วนะพี่3-4แล้วด้วย ลีลาลีลา พ่อเอกบอกล่ำไรเร็วเร็วพ่อเอกบอกอย่าช้าสิ
ถ้าเข้ามาเลยให้โอกาส
ดีจ้าคุณปี พ่อดูพี่กล่องลีลามากเลยขึ้นกล้องอยู่นั่นแหละพ่อหิวแล้วเนี่ย เออเออพ่อดุแล้วพ่อดุแล้วอย่าลีลาพ่อเอกบอก จักบาทบ่จักบาทบ่ พ่อเอกจักบาทดู จัดการพี่กล่องเลยพ่อพี่กล่องลีลามากเลย เอาไหมโน่เอาไหมโน่เอาไหม เอาไหมเอาเดินมาถ้าเอาเดินมาเลยสวัสดี คุณวรดีค่ะ พ่อเอกขออ้าว หิวหิว เอาเอา เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้พี่กล่องให้น้ำดีมากเลย น้ำไม่แตก